โอเคครับ ก็อยู่กับช่องโก๋ฟาสจัดให้นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตร้อยสิบนะครับ ว่าตอนนี้ทำตอนนี้แต่งอะไรเพิ่มมั่งนะครับ นี่ครับล่าสุดครับ จัดท่อมาหนึ่งใบ เอส เค ตั้มแท้นะครับ แล้วก็ เอออะไรวะ หัวฉีดมั้ง หัวฉีดหกรูเจน้ำมัน อี แปดห้านะ ดูดูดูเดี๋ยวเปิดให้ดู น้ำมันม่วง น้ำมันม่วงแท้นะครับน้องๆ นี่เป็นไง เป็นไงน้ำมันม่วงแท้นะ คันนี้ยังไล่ไม่จบนะ หน้าใหม่ เนี้ยสเตอร์สิบสี่ยี่แปดเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสหน่อย มัน มันไม่ยอมโฟกัสอะ โฟกัสน้อย เออ นี่เป็นไงยี่แปด หน้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โฟกัส สิบสี่นะ หน้าไมค์เกือบร้อยห้าสิบไม่ตัดครับ แล้วพอมาใส่เนี่ยอาร์มย่นตัวนี้นะ ที่ผมซื้อเพื่อนมา อาร์มย่นที่ผมซื้อเพื่อนมานะ หน้าไมค์ร้อยสี่สิบปุ๊บ รถสายครับเขาเนี้ย รถสาย ผมผมก็เลยคิดว่า เอ้แม่งสู้อาร์มเดิมไม่ได้วะ แม่งสู้อาร์มเดิมไม่ได้วะทุกคน อาร์มยนต์ ดู เป็นไงบ้าง เป็นไง เดี๋ยวให้ดูทรง นี่เป็นไงล่ะทุกคน อย่างเงาอ่ะเพิ่งล้างรถมานะ แล้วแล้วก็ลืมไปอย่างหนึ่ง เนี้ยรอย รอยอันโหดร้าย เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดู เรากล้องโฟกัสก่อนแป๊บนึง เรากล้องโฟกัสก่อนนะแป๊บนึง เออช่างแม่งเหอะ เนี่ยรอยอันโหดร้ายครับ ไปจูบกับกำแพงมาครับ นี่ครับ ได้ตรงนี้มาเพิ่มด้วย นี่ ได้มาเพิ่ม เป็นไง ทรงขาวๆ นี่นะผมซื้อ แล้วแล้วตอนนี้ผมซื้อหางปลาใช่ไหมหางปลา แล้วก็ แกนล้อ แล้วก็น็อตหูโช้คใช่ไหมสอง เนี่ย นี่ฝั่งโน้นด้วย หางปลาอัน น็อตหูโช้คสองอัน บวกน็อตตัวเมียด้วยนะ หางปลา อาร์มกล่องแท้นะ กล่อง ดี เค ที เนี่ยนะ สองอัน แล้วแกนล้อ แกนล้อทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัดโซ่ออกไปสี่ข้อใช่ไหมใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยแม่งคิดโคตรแพงอ่ะเจ็ดร้อยครับทุกคนเจ็ดร้อยเกือบอีกนิอีกประมาณสี่บาทมั้งแต่แต่แปดร้อยอ่ะเนี่ยสองขาวๆเป็นไงมั่งตอนนี้ก็แคมท่อสเตอร์นะทุกคน ก็เรือนเดิมบวกกองเลดยาวนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงรอแป๊บดูเป็นไงไงเสียงเงียบๆอันนี้เป็นผ่าเปิดนะผ่าเปิดลูกเดิมถึงห้าสามนะคอท่อก็ยี่แปดสามห้านะสูตรไหนไม่รู้ของพี่ตามเขาแหละแต่บอกเลยไล่โคตรลงตัวเนี่ยลองฟังเสียงแคมได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคนโอเคเนี่ยเสียงก็เสียงก็นุ่มๆนะเป็นไงนุ่มไหมทุกคนไม่ดังมากเกินไปโอเคเดี๋ยวผมจะบอกว่าล้มตรงไหนตรงโค้งนั้นน่ะผมลงล้มตรงนั้นน่ะไอ้ตรงป้ายตรงนั้นน่ะป้ายตรงนั้นสองอันนั้นน่ะผมล้มน้องน้องขับล้มตรงนั้นเลยนะน้องแม่งโคตรเชี่ยเออแล้วคราวนี้ผมก็ไปรถผมไปล้มเดียวไม่เป็นไรมากแค่บาดแผลตรงนี้ล้มนะส่งก็ประมาณนี้ครับทุกคนเยสรถเชงพันเมตรว่ะทุกคนโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ไม่พลาดกับคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับบาย